ครับ สวัสดีครับผม ครับผม วันนี้นะครับมารีวิวงานไก่นะครับ อุปกรณ์ครืนล้อมไก่ ก็วันนี้มีจะส่งให้ลูกค้านะครับ ประมาณ 8 ชุดนะครับ ก็พามาดูรายละเอียดของงานนะครับ การเก็บงานนะครับ รายละเอียดนะครับผม การพันหลักนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็บ่วงผมจะทำมาตรฐานอยู่ที่บ่วง 5.5 นิ้วนะครับ เอ็นเบอร์ 100 ปอนด์นะครับ สาย PE 80 ปอนด์นะครับ ตีเกลียวนะครับผม ต่อแบบพับนะครับ หยอดกาวให้ แต้มกาวให้นะครับ ห่วงทองเหลืองตัว S นะครับ ตัว S เบอร์ 16 แข็งนะครับผม ตัวนี้ครับใช้ดีไม่มีอ้านะครับ ก็ความสูงของหลักก็ประมาณ 7.5 ถึง 7.8 นิ้วครับผม ก็จะเคลือบหลักให้นะครับ ไอ้พวกนี้เคลือบกันโคลนกันอะไร เวลาโคลนติดเล็กๆน้อยก็ล้างออกได้ครับ เคลือบหลักให้นะครับผม สายโยงเป็นสายถักกระดูกงูครับผม แต้มกาวให้นะครับผม เอ็นสีน้ำตาลนะครับผม ก็จะส่งนะครับผม วันนี้ก็จะมี 30 หลักอยู่ 2 ชุดครับผม งานนะครับ แล้วก็ 25 หลัก 2 ชุดครับผม งานเหมือนกันนะครับ เป็นงานครืนล้อมไก่ แล้วก็ 21 หลัก 2 ชุดนะครับผม ครับ 19 หลัก 2 ชุดครับผม รายละเอียดของงานนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็สนใจสอบถามอุปกรณ์ต่อไก่นะครับ เป็นครืนบนบ่วงครืนเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ครืนดักทางหรือครืนผีเสื้อก็มีนะครับผม สอบถามได้นะครับ ก็ทักมาสอบถามทาง Facebook นะครับ ชื่อเฟซนะครับ วุฒิพงษ์ คนน่านทำครืนนะครับผม หรือว่าโทรมาสอบถาม 0821965633 หรือ ID Line นะครับ ตัว V 0821965633 เอาเยอะนะครับ มีราคาส่งให้นะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ สามารถไปขายกินกำไรได้ครับผม แบ่งปันนะครับผม ทักมาคุยรายละเอียดกันก่อนครับ หรือว่าจะซื้อไปใช้เอง ซื้อไม่เยอะก็คุยกันก่อน ตั้งงบไว้เท่าไหร่นะครับ คุยมาก่อนได้นะครับ สอบถามได้ ผีเสื้อก็มีนะครับ เป็นแบบครืนชนบ่วงใหญ่ ครืนสั่งทำก็มี ครืนดักทางก็มีนะครับ แต่วันนี้รีวิวให้ดูงานครืนล้อมไก่ครับผม บ่วงมาตรฐานที่ผมทำนะครับ ก็ฝากติดตามช่องอีกช่องทางนะครับ คนน่านทำครืนนะครับผม YouTube นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากงานด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม